7. ปัทมอนุรุทธสูตรว่าด้วยพระอนุรุทธสูตรที่ 1 130 ครั้งนั้น ท่านพระอนุรุทธะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ข้าพระองค์เห็นแต่มาตุคาม โดยมากหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก มาตุคามประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรมสามประการ หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ มาตุคามในโลกนี้ 1. ในเวลาเช้า ถูกมลทินคือความตระหนี่กลุ่มรุมจิตอยู่ครองเรือน 2. ในเวลาเที่ยง ถูกความริษยากลุ่มรุมจิตอยู่ครองเรือน 3. ในเวลาเย็น ถูกกามราคะกลุ่มรุมจิตอยู่ครองเรือน อนุรุทธะ มาตุคามประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรก ปัทมอนุรุทธสูตรที่ 7 จบ